แล้วก็
แม่
หลายคนเขาก็ถูก
อืม
ค่ะ
งวดนี้เอาอีกเนาะงวดนี้ปู่เขาจะ งวดที่ สามงวดนี้เนาะ
จ้างวดที่3งวดนี้หลวงปู่บอกว่าจะมาวันที่31
อ๋อ
ค่ะ
จะมาเอาที่31
จ้าจะมาวันที่31
ท่านเอาเวลา
เอาเมื่อวานมาทำบุญแล้วเมื่อวานมาทำบุญ
เบอร์ใครนะ เบอร์พิทัศน์เหรอ
เอาเงินมาถวายพระแล้วก็เพลพระ ตอนเมื่อวาน
เมื่อวานได้มาทำบุญอ๋อมาเยอะหลายคนมา
ค่ะแล้วก็ปู่เขาก็ให้เลขฮานอยเมื่อวาน
ให้เลขอะไรนะฮะหน่อยเลข
เลขฮานอยอันนี้ไม่เข้าแต่เข้าเลขประทัด เขาจุดประทัด792
792
มันได้สองตัวแค่นั้นเมื่อวาน
ฮานอยฮานอยมันออก292
อ๋อ
ก็ไม่มีใครซื้อก็
ปู่ฤาษีมันดูเขาเอายังไงพี่ตอนท่านเอาเนี่ย ไปนั่งเอา
เขาไม่ได้นั่งเอานะครับ แกเดินไปสัมผัสตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อยแล้วก็ มาทำเลขให้
เขียนให้
ครับ
อ๋อ
เขาไม่ได้บอกว่าให้ปัญหาอะไรนะ
แบบเขียนให้เลย
แกเดินนะครับเดินไปสัมผัสตรงนั้นตรงนี้นะ
แล้วเขียนให้เลย
ตอนจบก็เขียนให้เลยครับ
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรไม่เห็นทำอะไร
ไม่ต้องมีปริศนาไม่ต้องมีอะไร
ครับไม่เห็นแกทำอะไร
แต่สองงวดนี่เน้นๆเลยสามตัวเลย
ครับ
ครับเลขที่ปู่ฤาษีแสงธรรม ปู่ฤาษีแสงธรรมเนาะ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาติให้ที่งวดที่แล้วนะครับนี่เต็มๆเลยนะครับเขียนให้นะครับ478แล้วก็378นะครับ เลขตัวเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชม เข้า มาหลายงวดแล้ว หลวงพ่อเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะนี่
ฮะ
แกให้มาสามกี่งวดหลวงปู่
สองงวด
สองงวดนี่งวดที่สามแล้วบ่นี่
งวดนี้งวดที่สอง
งวดนี้งวดที่สองอ๋อ
ไปทำงวดครับ
แกทำพิธียังไงหลวงปู่
แกก็บอกว่าเนาะถ้าใครไม่ถูกให้ คืนตังให้
อ๋อแกว่าขนาดนี้เลยบ่ ถ้าใครไม่ถูกคืนตังค์ให้อ๋อ
ซื้อ 500ได้500แต่คืนให้หมด
อืม
เอ๊ะ อาตมาก็เอ๊ะแปลกๆเนาะ
ปู่ฤาษีแสงธรรม
ทำไมอย่างนั้นแบบนั้นเนาะ ถ้าซื้อ1,000ถ้าซื้อ1,000ไม่ถูกอ่ะให้คืนบ่อย่างนี้นะ
ครับ
แต่มีคนก็อยากรวยเหมือนกันรวยเยอะไป
ชาวบ้านถูกเยอะไหมหลวงปู่
เยอะ แต่ไม่กล้าซื้อ10 บาท20
อ๋อ
บาท5 บาทก็มี
เห็นว่าถูกเป็นแสนก็มีเนาะ
มี
อ๋อ
ไอ้สมบูรณ์เขาถูก เดือนนี้ทั้งเดือนเขาได้400,000อ่ะ
ครับเขามาทำยังไงหลวงปู่ครับส่วนมากก็มาทำพิธี
ตอนนั้นเขาปิดไฟเนาะ
ครับ
ปิดไฟเงียบ
ปิดไฟเงียบบ่
ปิดไฟเงียบ ไม่มีเสียงใคร แล้วก็จุด ให้อาตมาเอาไอ้น้ำมนต์ใส่ที่ ขันเห็นไหม
อ๋อ
เขาเอาเขานั่งเทียน
เขานั่ง
เขาสวดอะไรก็ไม่รู้
อยู่คนเดียวมืด
มันมืด แต่โยมอยู่ข้างๆ พอเวลาให้มองขึ้นมาบอกอาตมาเปิดหลวงพ่อเปิดไฟเขาเปิดให้โยมไปดู ให้โยมไปดูเสร็จปุ๊บสักพักเขาก็พูดเลย
ว่าเลข
ซื้อเยอะได้เยอะ ซื้อน้อยได้น้อย
พูดตะโกนเสียงดังเลย
เออ
อ๋อ
เอ๊ะจริงบ่อย
ซื้อเยอะ
ชอบคนลงไปลงมาโยมพูดจริงไหมเนี่ย จริงจริงท่านอาจารย์จริง ถ้าใครซื้อ 500เนี่ยคืนให้เลยถ้าไม่ถูก
อ๋อ
แปลกเว้ย เราก็สงสัยลงไม่ยกไม่ใช่ไม่รู้ ไอ้โยมที่บ้านไอ้โยมที่ขับรถให้อาตมานั่นน่ะ ซื้อดูสัก200 300-400เลย เอาไปเลย เดี๋ยวผมซื้อดู เขาก็จัดหนักเลยแหละเมียเขาน่ะ
อ๋อ
งวดละหมื่น 20,000น่ะ
เมียเขาถูกเยอะ
เออ งวดทีละ 20,000 20,000ก็มี
ไม่ว่าถูกเป็นแสนแสนหลายคนในบ้าน ถูกหมดหมู่บ้าน
มีสองคน
เป็นแสนหลวงพ่อ
เออ สองคน
นอกนั้นก็ถูกเกือบทุกคน
คน แต่ไม่เยอะนะ 60 บาท 50 บาท
10 บาท
50 บาท
อ๋อ
สามตัวนะ
เขาว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ผีเรือล่มหลวงปู่เนาะเนี่ย
ใช่
เขาว่ามีสัมผัสได้เขาว่างั้น
สัมผัสได้ นี่เนาะ สัมผัสได้
สัมผัสได้
ก็ออก 55 เนาะ
55 เขาก็ได้ 55 บนล่างอีก
55 ไม่ใช่ อาตมา 55 นี่เรียกอาตมาแท้ๆ เลยนะ
อ๋อ
อาตมาจำวัดตรงนี้แล้วไม่เข้าห้อง ไม่เข้าห้องจำวัดน่ะ
ครับ
นอนตรงนี้แหละ นอน พอเสร็จว่ามีน้องชายที่เอาซองมาถวาย 155 155 บาท เอาหลวงพี่ เอาไว้ใช้เด้อ ตังค์เนี่ย พยายามประหยัดเด้อ
ใช้ประหยัด
โอ้ อันนี้เอาไอ้ 100 ซื้อไปซื้อกาแฟไป ไอ้ 55 บาทก็เก็บไว้ พอตอนเช้ามาบอกเอ เอ ไปซื้อ 55 เด้อ ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ บอกทุกคนว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ยังพอตอนเย็นมา 55 ข้างล่างเนาะ นี่ โอ้ กูถูกเยอะเหมือนกัน
ครับ แล้วปู่ก็ได้อะไรตอน 55 ท่านยังไม่มาบ่
ไม่มา
ยังไม่มา
เออ
โอ้ เพิ่งมาสองงวดนี้
เพิ่งมาสองงวดนี่
สามตัวเลยหลวงปู่เข้ามาเนี่ย
สามตัวตรงๆ เลย
มีแต่สามตัวอย่างเดียวเลย
สามตัวอย่างเดียว
อ๋อ
แกก็พูด แต่แกพูดแต่ตรงชะงักตอนที่แกพูดให้ตังค์คืนนั่นแหละ ชะงักเอาตอนนั้นแหละ
แกบอกว่าถ้าไม่ถูกให้ตังค์คืน
<laughs>
โอ้ ถ้าคนซื้อเป็นหมื่นเนี่ย เอาตังค์ให้คืน
<laughs> โอ้ ไอ้คนที่เล่นหวยเยอะๆ เลยโยมคิดเอา คิดดู เอา คิดเอาเอง
เออ เนาะ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
เออ คนที่เล่น คนที่ติดหวยน่ะ ไอ้ 10 บาท 20 บาทไม่เป็นไร ให้ขึ้นได้
แต่แกจะมาเอาอีกวันไหนไม่รู้นะหลวงปู่
ที่ 31
แกจะมานั่งเอามา
แกบอกแล้วเมื่อวานแกว่า วันที่ 31 นะท่านอาจารย์มาเอาอีกเด้อ เอาวันที่ 30 ก็นิมนต์อาจารย์ไปนู่น แล้วก็วันที่ 31 ก็ ผมก็มานี่ด้วย มาทำเลขหวยใหญ่
แกนั่งเอานานไหมปู่ ที่
ไม่นาน
เงียบ
ไม่นั่งหรอก แกไม่นั่ง แกสวดอะไรก็ไม่รู้
แกสวด
แกก็ไม่
แกสวดภาษาของหลวงปู่
ภาษาอะไรของเขาเนี่ยนะ เออ ไม่นั่ง ไม่นั่ง ยืนแบบทำมือน่ะ เออ พับ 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 เหมือนไปที่เนินน่ะ พับ แล้วก็พับ แล้วก็พับ
อ๋อ
อะไรวะ ไอ้ลูกตานั่งข้างหลังเขาดิ นั่งข้างหลังเขานอนดู
หัวเราะ หัวเราะ
ไม่หัวเราะเลย นั่งดูเฉยๆ
เออ หลวงปู่ หลวงตา
เออ ยกมือยกไม้ยกมือ
เขาก็บอกอะไรเนิน 400 วันนั้นได้เลขอะไร เลขเหมือนเดิมเหมือนกัน
เหมือนเดิม
ตัวเดิมตัวเดียวกันเลย แต่งวดนี้ยังเขาบอกบ้างหรือยังหลวงตา
ยังไม่บอก
อ๋อ
บอกแต่หวยอันนี้น่ะ
หวยที่เข้างวดก่อน
ใช่
มี
เมื่อวานหวยลาวนี่
หวยลาวถูกเข้าวันไหน โอ้ หวยลาว
เมื่อวานมั่ง
เลขลาวบ่ เออ เลขลาว
เลขลาวนี่
เลขลาวออกวันไหนหลวงปู่ ไม่ใช่วันนี้บ่ อ๋อ เลขลาว
นี่เลขลาว นี่เลขประทัดเมื่อวาน
ประทัดก็ 792 กับ 05 เนาะ 792 กับ 05 อันนั้นเลขเก่าบ่ เลข 57 เลขลาว
นี่เลขลาว เลขลาวแล้วเลขอะไรไม่รู้นี่นะ เขาว่าเลขหวยออกเวลา 18 อ่ะ
ออกมาแล้วบ่ เมื่อวานนี่บ่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ออกวันไหนบ่ จุดไว้เมื่อวาน แต่ว่าเลขลาวไม่รู้ออกวันไหนเด้อ นะ เป็นแนวทางก่อนนะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้เลขลาว เลขเขมร เลข
เลขอะไร
อันนี้อะไรหลวงปู่เนี่ย
ไหน
27 นี่ 47 27 นี่ที่
ไอ้โยมเขามาเปลี่ยนเรื่อยเลย ไอ้โยมที่อะไรนะ โยมที่ถูกอ่ะ
อ๋อ ก็แล้วแต่เนาะ แต่เลขของหลวงปู่จุดประทัดก็คือ 7 นะ 792 กับ 05 แล้วก็เลขอาจารย์จริงๆ เลขไหนตัวไหนเนาะเนี่ย
ไหน
สี่ตัวเนี่ยของเขา ของปู่เนี่ย
ทั้งหมด
2578 ผู้ชมนะ เลขปู่เบื้องต้นกันเด้อนะครับเนาะ ตามนี้นะครับ อ่ะ คุณผู้ชมนะครับ อ่ะ
โยม
นะครับ สาธุ สาธุนะครับนี่ สาธุ สาธุเด้อนะครับ อ่ะ ปู่แม่นมาก ยอมรับปู่แม่น ปู่ฤาษีแสงธรรม ธรรมชาติ คุยตรงไปตรงมาฉะฉานเนาะหลวงพ่อเนาะ ท่านแบบคุยแบบเป๊ะๆ เลย คุยง่ายๆ สบายๆ
แกชอบคนตรงไปตรงมา
ครับ ไม่มีอ้อมค้อม ถ้าจะด่าสงสัยจะด่าโป๊ะโป๊ะเลย
ถ้าด่า
ถ้าด่าแกจะด่า
มันเธอเลย ถ้าด่าเลย
<laughs> แกจะพูดโป๊ะโป๊ะเลยปู่ โอ้ นะครับ อ่ะ สาธุ สาธุ
เอ้ย โยมเขาแอปไม่มีแต่
ส่วนมากหลวงปู่ฝันดีช่วงไหน หลวงฝันช่วง
วันพระ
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 หลวงตาจะฝันดีวันพระ วันพระ งวดนี้ฝันยังพ่อ ยัง
ยังเลย วันพระอย่างเดียว
เดี๋ยวงวดนี้จะมาตามเอา
วันพระมาจะนั่ง
นั่ง
โยมอยู่สุรินทร์ก็มา วางเอาเบอร์โทรไป วันพระอย่างเดียว
เดี๋ยววันพระนี้เดี๋ยวจะมาตามเด้อหลวงตา ตามความฝันหลวงตาผีเรือล่ม เดี๋ยวน่าจะได้สร้างเจดีย์ให้เสร็จ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เหลือนิดเดียวจะเสร็จแล้ว สู้อีกนะครับ เดี๋ยวได้สามตัวอีกครั้งหนึ่งน่าจะเสร็จ <laughs> โอ้ ครับ สาธุ สาธุ สำหรับคุณผู้ชมเด้อนะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แกฝันแม่นนะ ทุกวันนี้แกฝันแม่นนะหลวงตา
อ๋อ ฝันแม่น ฝัน งวดที่ออก 55 ค่ะ
โอ้ 55
ใช่ค่ะ
แกฝันว่ายังไงนะ
แกฝันว่ามีคนมาบอก 155 ค่ะ
155
ค่ะ แล้วก็แกก็เล่าให้ฟังนะว่า แกก็บอกว่ามีคนเนี่ยฝัน แกฝันว่ามีคนน่ะมาบอกแกว่า 155 แกก็ไม่ได้ซื้อ 155 แต่แกซื้อแค่ 55 55 55 บอกว่า
55
55 55
55 อย่างเดียวเลย
จ้ะ 55 55 อย่างเดียวเลย แล้วก็มีตาชื่ออะไรบอก เขาก็มาดูเลขที่เรือ เขาก็มาดูที่เรือ เขาก็บอกว่า เห็นเหมือนกับหลวงตาเลย เลขเดียวกันกับหลวงตา
55 เดียวกันเลย
155 ค่ะ ก็เลย เขาก็เลยซื้อ 10 บาท 5 บาท ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ค่ะ ก็ไม่ได้เยอะ
เลขเรือเนี่ยตั้งทำบุญครบ 5 ปี ครบ 5 ปีแล้วบ่เนี่ย ครบรอบ 5 ปีแล้วบ่ที่ทำบุญ
ค่ะ น่าจะอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่าหนู